ครับก็สวัสดีนะครับกับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้ไปเลื่อนนะครับดู Facebook แล้วไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่มีตาลุงคนหนึ่งอ้วนๆนะครับตาลุงหุ่นหมีคนหนึ่งที่ทำคลิปนะครับ จริงๆแล้วมีหลายคลิปแหละ แต่ผมยกมาคลิปหนึ่งที่มันไม่ใช่มันดิที่ลุงเขา <laughs> นะครับว่าพระพุทธเจ้านะครับ พูดถึงพระพุทธเจ้าในทางที่ไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณลุงฟังคลิปนี้อยู่นะฮะคือผมไม่รู้แหละว่าคุณลุงจะมีอคติอะไรกับพระพุทธศาสนานะครับ คุณลุงรู้สึกไม่พอใจอะไรกับพระพุทธศาสนา คุณลุงจะนับถือศาสนาอะไรนะครับ แต่สิ่งที่คุณลุงทำอยู่กำลังทำอยู่หรือทำที่ผ่านมาหรือกำลังจะทำในอนาคต ที่มันเป็นการดูหมิ่นดูถูกศาสดาของศาสนาอื่น หรือนะครับ เป็นการเหยียดหยามศาสนาอื่น อันนี้นะครับ ผมมองว่าด้วยอายุคุณลุงเนี่ย ก็น่าจะคิดได้นะครับ น่าจะมีความรู้นะครับ สึกมีความรู้ตัว ที่จะยับยั้งชั่งใจ ยับยั้งอารมณ์ของตัวเองได้บ้างนะครับ ใช่ฮะ มันอาจจะมีคนศาสนาพุทธไปด่าศาสนาอื่น ก็จริงนะครับ มันก็มีอยู่ ซึ่งมันแล้วแต่คน แต่คลิปพวกนั้นนะผมไม่ได้เห็นไงฮะ ผมเห็นคลิปของลุงอะเนาะยังไงอะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะ แชร์ให้ถึงคุณลุงนี้ด้วยละกัน ว่าถ้าภาษาเหนือนะครับบ่ดีฮือเขาด่าว่าใหญ่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะเกิดเหมินเนาะนะครับ แก่เพราะโตนาน โตเพราะกินข้าว อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันโตแล้วครับ คนเราเนี่ย มันควรที่จะมีความคิดที่เป็นระบบกว่านี้ ควรที่จะมี เขาเรียกว่าอะไร นะครับ อะไรก็แล้วแต่เหอะ <laughs> นะครับมันไม่ควรทำแบบนี้อะครับ เนาะยังไงก็ ฝากคุณลุงด้วยละกัน เอาละฮะ มาพูดถึงคุณลุงแล้วคลิปคืออะไร นะครับเรามาดูคลิปกันก่อนครับ
มึงจะมาอ้างศาสดา ถ้าเอาอ้างศาสดากูก็ด่าแม่งเลยไอ้เหี้ยเสียถะมึงมาสอนแบบนี้เหรอเป็นกษัตริย์อยู่ในวังดีๆมันนั่งอดอยากทำต้นตีนอะไรแล้วมาสอนให้คนทำบุญควายเลยฮะมึงไปเป็นกษัตริย์ไม่ดีกว่าสอนให้คนทำบุญนะมึงบอกสวดมนต์แล้วดีก็มึงก็เป็นกษัตริย์เป็นเจ้าชายสอนให้คนสวดมนต์ไม่ดีเหรอมึงมานั่งเห็นเกิดแก่เจ็บตายทำเหี้ยอะไร นะ เพราะนั้นอย่าสมองหมาไม่
ลุงนั่นแหละครับสมองหมาปัญญาอะไร <laughs> นะครับโอเคนะครับเราท่านผู้ฟังฮะในฐานะเราเป็นคนพุทธเนี่ย ท่านรู้สึกยังไงบ้าง นะครับที่ฟังที่ตาลุงหุ่นหมีคนนี้เนี่ยพูดแล้วเนี่ยท่านรู้สึกยังไงกันบ้าง นะครับโกรธหรือเปล่า นะครับ หรือมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่น นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอเคฮะในศาสนาพุทธถ้า เราเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะครับมันก็ไม่ควรที่จะไปโกรธเขานะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ย มัน ไม่ได้บ่งบอกนะครับอะไรในตัวของพระพุทธเจ้าเลย แต่มันบ่งบอกถึง ตัวของคุณลุงเอง นะครับ คุณลุงเป็นคนยังไงธาตุแท้เป็นยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไงอยู่ในสังคมแบบไหน นี่แหละฮะที่คุณลุงแสดงออกมามันแสดงให้เห็นถึงสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสิ่ง ที่พระพุทธเจ้าเป็น นะครับที่เขาพูดมันก็แค่ตัวของเขา เนาะนะครับเอาละฮะ วันนี้ก็ช่วงนี้ไม่ใช่วันนี้ ช่วงนี้ก็ขอยุตินะครับการนำเสนอ เรื่องราว เกี่ยวกับคุณลุงหุ่นหมีที่ ด่าพระพุทธเจ้าไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ Zapa Lanna ศรัทธาความเชื่อ สวัสดีครับ